บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งข่าวดีจากธนาคารธกสเตรียมยกหนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเงินต้นพร้อมกับดอกเบี้ยทุกสัญญาเงินกู้ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ส่วนใครบ้างจะได้รับสิทธิ์เป็นข่าวด่วนแล้วก็มีมติออกมานะคะเห็นชอบในการช่วยเหลือแล้วจากทางธนาคารธกสพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศฟังด่วนเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศล่าสุดธกสนะคะเตรียมช่วยเหลือครอบครัวทหารแล้วก็ครอบครัวตชดค่ะที่เสียชีวิตจากการป้องกันอธิปไตยของชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชายกหนี้เงินต้นพร้อมดอกเบี้ยทุกสัญญาเงินกู้นะคะล่าสุดค่ะบอร์ดธกสก็มีมติเห็นชอบในการให้ความช่วยเหลือในส่วนของทหารนะคะแล้วก็ตชดวีรบุรุษผู้เสียสละชีวิตเพื่อแผ่นดินไทยนะคะจากการปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างประเทศค่ะของไทยแล้วก็กัมพูชาที่บิดาแล้วก็มารดานะคะหรือว่าคู่สมรสเป็นลูกค้าธกสโดยจะมีการยกหนี้ในส่วนของต้นเงินกู้ทุกสัญญานะคะแล้วก็ยกหนี้ในส่วนของดอกเบี้ยทั้งจำนวนภายใต้สัญญาที่ใช้แหล่งเงินทุนจากธกสเพื่อให้ความช่วยเหลือสงเคราะห์ลูกหนี้นะคะแล้วก็ลดภาระสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคงนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคุณฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสเปิดเผยนะคะว่าจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยและก็กัมพูชาอันส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตและความเป็นอยู่ความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของเกษตรกรลูกค้าของทางธนาคารธกสโดยมีทั้งทหารและก็ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะตลอดจนผู้ที่อยู่อาศัยรวมไปถึงพื้นที่ที่ทำกินที่ได้รับความเสียหายและเพื่อให้ช่วยเหลือนะคะแล้วก็สงเคราะห์ลูกหนี้ในพื้นที่ที่ทำกินได้รับความเสียหายและเพื่อความช่วยเหลือนะคะแล้วก็สงเคราะห์ลูกหนี้ในการลดภาระสามารถดำรงชีพต่อไปได้อย่างมั่นคงล่าสุดค่ะที่ประชุมคณะกรรมการธนาคารวันนี้เมื่อวานที่ผ่านมานะคะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการธกสซึ่งเป็นประธานนะคะได้มีมติเห็นชอบในการช่วยเหลือลูกหนี้กรณีบุตรคู่สมรสของลูกค้าธกสที่เป็นทหารหรือว่าตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าตชดที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างประเทศและก็ในส่วนของชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะโดยธกสจะมีการยกหนี้ในส่วนของต้นเงินกู้ทุกสัญญาแล้วก็ยกหนี้ในส่วนของดอกเบี้ยค้างรับและก็ดอกเบี้ยปรับทั้งจำนวนนะคะภายใต้สัญญาที่ใช้แหล่งเงินทุนจากทางธนาคารธกสเป็นกรณีพิเศษทั้งนี้ธกสขอแสดงความห่วงใยต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยและก็กัมพูชา คนข้างหลังไม่ต้องกังวล ธกสจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นข่าวดีนะคะ ใครนะคะที่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศในพื้นที่ของท่านได้ก็แจ้งออกมาแล้วนะคะ ยกหนี้ทุกสัญญาช่วยครอบครัวทหารและก็ครอบครัวตชดเสียชีวิตเหตุการณ์ไทยกัมพูชาประทะกันอย่างรุนแรงนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากจากทางธนาคารธกสไหนใครเป็นลูกค้าธกสร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ และนอกจากนี้นะคะ ข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาต่อกันยาวๆเลยค่ะคุณผู้ชมข้าวนาปังข้าวนาปีได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือติดตามกันเลยค่ะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง วันที่ สี่ สิงหาคมนี้เตรียมประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ โดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุมนะคะ แล้วก็จะสรุปรายละเอียดหารือในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง ข้อจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท และเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี สี่จุดหก ล้านครัวเรือนวงเงินกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ในการรับสิทธิ์ช่วยเหลือครั้งนี้ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครัวเรือน ซึ่งได้รับการยืนยันจากคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนา และก็เกษตรกรไทยเปิดเผยว่าได้รับหนังสือแล้วก็ได้รับการติดต่อจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ แจ้งว่าจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ โดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานในการประชุมในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ พร้อมกับมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั้งกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง ไร่ละ หนึ่งพัน บาท จ่ายสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน ซึ่งลงทะเบียนไปแล้ว แปดจุดห้า แสนครัวเรือนใช้งบประมาณกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท และพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ ซึ่งมีการอนุมัตินะคะ ยกเลิกไร่ละพัน จ่ายเป็นไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท สี่จุดหก ล้านครัวเรือน รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อครัวเรือน ติดตาม สี่ สิงหาคมนี้มีข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ